สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณ ออกวัดนครพนมนะครับ วัดนครพระธาตุพนม เหรียญนี้จะแจกเฉพาะพระเถระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ศูนย์ รับเช่าจองพระเครื่องนะครับ สร้างประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้า องค์ พาดูความสวยงาม แบบนี้เก๊ลอกเลียนแบบยากครับ ดูศิลปะ การทำปานีตมาก ถ้าใครสนใจองค์นี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ปล่อยเช่า ที่ ห้าพัน บาท ต่อรองได้แล้วแต่ ลองคุยทักมาคุยดูนะครับ หรือถ้าใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ องค์นี้ สวยงามมาก ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดทำคลิปพระเครื่องเหมือนกัน ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ